ชุมทางดาวทอง
ตื่นเต้นทุกครั้งที่ประกาศผลนะครับสำหรับรอบดาวดวงที่สองระหว่างวันนี้น้องกีตาร์กับน้องหมูแฮม
ใช่ค่ะ เฮ้ยไม่อยากให้ใครตกรอบเลยอยากให้เข้าทั้งคู่อีกแล้วอะ
แหม
เอาจริงๆร้องดีทั้งคู่เลย
แต่ว่า เป็นการแข่งขันมันก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะเป็นธรรมดาครับแต่ว่าที่แน่ๆผู้แข่งขันของเราทุกคนจะได้กระเช้าของขวัญครับจากผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตาฉลากทองและผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวฉลากทองครับ
และยังมีค่าพาหนะจากดาราเดลี่ช้อปปิ้งอีกคนละ สองพัน บาทค่ะ เราจะมาประกาศผลกันแล้วนะคะว่าผู้ที่จะได้ติดดาวทองดวงที่สองได้แก่ หมายเลข สองค่ะเด็กหญิงชนาพรฉ่ำชื่นนะคะ ยินดีด้วยหมูแฮม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวมาฟังอาจารย์เรืองยศดีกว่าครับว่าทำไมน้องหมูแฮมถึงชนะครับ
ทุกคนก็คิดเหมือนกันว่าสองคนนี้เอาเข้าทั้งหมดเลยไหม ใช่ไหม เสียดายอ่ะน้องกีตาร์ใส่มาเต็มแม็กแพ็คมาเต็มโชว์แบบ น้องหมูแฮมหนูก็ทำได้ดีโชว์หนูก็ดีรอบต่อไปหนูต้องเตรียมสิ่งดีๆกลับมาอีกครั้งนะครับขอให้โชคดีครับ
เรียนเชิญพี่เป็นสายติดดาวดวงที่สองให้น้องหมูแฮมด้วยครับ
นะเดี๋ยวดาวสองดวงเลยนะคะส่วนดวงนี้เราจะติดให้คนนี้
โอ้โห เอาดาวตัวเองติดให้เลย
เอาดาวตัวเองติดให้ต้องบอกเลยนะว่าเทปนี้เนี่ยถือว่าน้องกีตาร์ไม่ได้ผ่านเข้ารอบไปแต่น้องกีตาร์ได้ใจพวกเราทุกคนนะคะ
ครับและเดี๋ยวเราจะพาน้องหมูแฮมครับไปลุ้นโบนัสดาวทองที่มีทองคำมูลค่าสูงสุดถึง
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
ผู้เข้าแข่งขันเลือกแผ่นป้ายสิบแผ่นป้ายเรียงตามลำดับเปิดแผ่นป้ายทายมากกว่าหรือน้อยกว่าถ้าทายถูกรับรางวัลสะสมทองคำมูลค่าป้ายละ สามพัน บาทถ้าตอบผิดเล่นต่อสะสมแผ่นป้ายละ สามพัน บาทถ้าตอบถูกสิบแผ่นป้ายติดกันโดยไม่มีเลขซ้ำไม่มีโจ๊กเกอร์ผู้เข้าแข่งขันจะได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและแม่ครัวฉลากทองถ้าเปิดป้ายเจอป้ายโจ๊กเกอร์เกมจะหยุดทันทีและรับรางวัลตามแผ่นป้ายนั้นๆบอกว่าสะเทือนใจคนดูเหลือเกิน
นั่นน่ะสิตัดสิน
ใช่
เพราะว่าต้องเสียดายน้องกีตาร์
ลำบาก ฮ่า
เอว smooth เดินแบบ
ใช่
เต้นแบบว่าเหมือนตัวลอยนะฮะ
อ่ะ
ผมจึงจะเชิญกีตาร์มาเป็นคณะกรรมการในการตัดสินรอบชิงชนะเลิศ
ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยพี่จริงเอาวะเอาวะ
ดีนะ
ดีครับดีครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะไม่จะบอกว่าเหตุผล
แล้วก็คู่กับคู่กับน้องน้องฝาแฝด
น้องน้องโบกับน้องเบลก็ดีนะน่า
ดีไหมดีไหม
ดีดีดีน่า
รักดีเอาสักครั้งหนึ่ง
หมูแฮมโอเคไหม
รักดีเป็นกรรมการเด็ก
ดีนะ
โอเคนะฮะแต่เราไปดูกันว่านะฮะวันนี้สิบแผ่นป้ายที่น้องหมูแฮมเลือกไว้นั้นถ้าเปิดมาทายถูกหมดไม่เจอโจ๊กเกอร์รับไปเลยทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและแม่ครัวฉลากทองพร้อมไหมฮะ
หนึ่งล้าน ครั้งที่แล้วจำได้ไหมเขาสะสมทองคำมูลค่าสองหมื่นสี่พัน
ใช่
บาทนะ